ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ออกมาหาเห็ดระโงกนะครับ ส่วนปันๆ ไม่ได้มาด้วย ผมก็เดินขึ้นเขาไปสักพักหนึ่งแล้วผมก็เจอแล้ว ดูสิ หุย กำลังงามเลยอะ นี่อีกครับ เอ๊ะ ตัวนี้จะมีเปล่า ไม่มี นี่ สามดอก สวยๆ โอ้ย เรียงเป็นแถว ทำไมไม่เจอเยอะๆ กว่านี้เนาะ เดี๋ยวต้องหาดูต่อนะครับ ว่าจะเจออีกหรือเปล่า เรียงแถวงามๆ เลยเนี่ย สวยมาก สวยมาก ไม่รอช้าครับ เดี๋ยวขอแคะก่อนนะครับ เจออีกแล้วนะครับทุกคน นี่แคะไปเลย ผมก็ไม่เอาถุงเท้านะฮะ เก็บไว้ให้เป็นเชื้อต่อ ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนต่อ นี่ สองดอกคู่เหมือนกัน ดู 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 อุ้ย สามดอก อุ้ย มองไม่เห็น ไอ้ดอกบานมองไม่เห็นนะฮะ หุย ดอกสวยมาก นี่ แงะไว้ก่อน นี่ก็ตัดขาไปเลย ดึงไปเลยกัน เอา ราขึ้นแล้ว ไม่เอาแล้วนะครับ เอาแค่สองดอกนี้พอ ไปหาต่อ เจออีกแล้วครับทุกคน และบอกให้ว่าหมู่นี้ใหญ่จริงๆ แล้วประเด็นคือ ผมมาสำรวจแล้วไม่ได้เอาถุงมา แค่มาดูเฉยๆ ว่ามันขึ้นหรือยัง แล้วมาดูครับ โอ้โห นี่ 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 อื้อหือ ดู หุย ดอกเหลืองใหญ่ นี่อีก ยังไม่หมดนะครับ นู่น เดี๋ยวซูมให้ดู นู่น นั่นน่ะ ยังไม่หมดนะทุกคน นี่อีกนะ ข้างบนอีกเห็นปะ นู่นนะ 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 บังอยู่นะ ยังไม่หมดนะ ยังมีอีก แต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับทุกคน หูย เยอะเลยอะ น่ะ นั่นน่ะ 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 โอ้โห โอ้โห มาครับ เก็บอันนี้ก่อนเลย ป๊าด สวยจริงๆ สวยมากๆ สวยมากๆ ก็แคะเลยนะครับ อีกมือถือกล้อง อีกมือถือมีด ก็ขอวางแบบนี้เลย ขุดแล้วก็วางแบบนี้เลยนะฮะ มาแบบไม่ได้เตรียมอะไร แล้วก็มาคนเดียวด้วย โอ้โห แต่บอกเลยว่าแบบเจอแบบนี้ สนุกจริงๆ พอใจมากเลย ไม่ได้เจอหมู่ใหญ่ๆ แบบนี้มาแบบนานแล้วอะ เดี๋ยวดอก ดูดิ นี่ก็เอาแค่ขามันนะ ดึงได้เลยเนาะ ดึงได้เลยนะ นี่ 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 โอ้โห ยุงกัด โอเคครับ เดี๋ยวไปดูต่อ มาดูจุดบนต่อกันเลย นี่จุดบนก็ไม่น้อยหน้ากับจุดแรกนะฮะ ดู อลังการ ไม่รอเหมือนกัน ขุดเลย งัด งัด เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย หัวโดนหินทับ อ้าว ขึ้นข้างใต้จริงๆ ด้วย เห็นก้านมันหักนะฮะ ขุด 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 ผมว่าผมไม่ขุดแล้ว เสียเวลา ผมถอนเลยแล้วกันนะ นี่ มันถอนง่ายอยู่ นี่ ไปต่อ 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 ถอน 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 ตัวนี้จะมีไหมเนี่ย นูนๆ อ๋อ ไม่มีนะฮะ อันนี้ต่อ อีกสามดอก ถอน ถอน แล้วก็ถอน หมดยัง นี่ครับ นี่สองดอก ถอน ถอน เอ้ย มาดูจุดบนต่อกันเลย อันนี้ก็มาหมดเลยนะฮะ ไป ไป ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง นี่ครับ โอ้โห สวยงามมาก ถอนมา หมดยัง ยัง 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 มา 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 นี่ อุ้ย สองดอก อุ้ย มีแอบ มีแอบ ถอน ถอน มาอีกครับ มาอีกครับ ดูดอกนี้ดิ อุ้ย สวยจริงๆ อุ้ย เหลืองใหญ่ ดู โอ้โห ใหญ่จริง ถอน ดูมือผมดิ ใหญ่จริงดอกนี้ เจออีกแล้วครับ นี่ครับ ก็แบบว่าแค่มาสำรวจนะ ถ้ามาหาจริงจะขนาดไหน นู่น นู่นอีก แถวนู้นอีก แอบๆ ใต้ใบไม้ก็มี นี่ ดอกสวยเลย ยิ่งดอกนี้ โอ้โห สวยจัด นี่ โอ้โห งามมากๆ ถอนเลย มาครับ มาดูผลงาน อันนี้ผมก็ลงมาจากเขาแล้ว แล้วผมก็ไปเจอถุงพอดี อยู่ตั้งนานไม่มีถุงอะ พอหายเสร็จเจอถุงเลย นี่ เป็นเห็ดระโงกเหลืองหมดเลยนะครับทุกคน แล้วดูดอกแต่ละดอกดิ อื้อหือ ดอกนี้ เนี่ย ไมโครโฟน ไมโครโฟนเลยนะเนี่ย แล้วดอกสวยทั้งนั้น บอกเลยว่าปันปันไม่มา เสียดายแน่ๆ แต่ขอรู้ไว้ ผมเก็บสนุกอยู่คนเดียว นี่คือผลของการที่ปันปันไม่ไปกับผมนะครับ นี่ เสียใจด้วยนะปันปัน นี่คือผลงานของผม เอาละครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ